รีวิวจัดบ้านนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยว อี พี สองค่อยต่อพรุ่ง
จำได้ไหมนี่เพื่อน
นี้ โอ้ยอย่างเยอะอะ เดี๋ยวขอวางไว้นี่ก่อน อันนี้คือ
เอาลำบากจำได้บ่
กล่องนะคะ
นี่ทางเดินไม่ใช่ไหน
อืม เราก็วางไว้อย่างนี้ก็แล้วกัน
เอาแล้วหายไปไหนแล้วนี่
อันนี้วางไว้ตรงกลางนี่
เอาวาเลนหายไปไหน
แบบนี้นะคะ
วาเลน
มันคือที่นั่งนะ
ไปทางไหน
นี่แล้วก็วางไว้แบบนี้ อันนี้ขอวางไว้อีกห้องนึงได้ไหม คือดูตอนนี้สิหือ
ไปทางไหน เราใช้วอลฮอปขึ้นไปเลยได้ปะ
เยอะเกิน อันนี้เดี๋ยวเราวางตกแต่งอีกห้องนึงก็แล้วกัน นี่แบบนี้ โอเค เราต้องซื้อแมวมาเลี้ยงด้วยเนาะ นี่อันนี้คือที่นอนของแมวนะคะ
ไหนอะเราไม่เห็นเลยอยู่ทางไหน
นี่ มันทำอะไรกันน่ะ งั้นวางไว้นี่นะ
ทางไหน
งั้นกอดนาฬิกาไปเลย
ไหนเราไม่เห็นเธอ
ส่วนอัน นี้ วางไม่ได้เหรอ
เราไม่ได้ตามมันมาตามเรา
นี่วางไว้ตรงนี้
โอ้ยกว่าจะเจอโอ้ย
นี่แล้วก็วางไว้นี่แล้วก็
งงว่ะ
ถ้วยอาหารแมวนะคะ โอเคปิด มันยังเหลือที่อยู่นะ งั้นเราวางไว้นี่ ฮะเสร็จแล้วเหรอ ก็ยังไม่เสร็จ อันนี้คือฉันวางของแล้วดูมันจะวางไว้ไหนได้ล่ะ เดี๋ยวอันนี้ออกมาก่อน
อ๋อ มาหมา
เดี๋ยวขอไปดูอีกห้องหนึ่ง ว่ามันว่างไหม อืม อันนี้ก็น่าจะไม่ว่างนะ อันนี้ก็จะน่าจะมีหลายคนก็เอามาหลายคนได้นะ
โอ้ยสวัสดีเนี่ย
อันนี้ ตู้เก็บช้อน เก็บจาน เก็บอาหารอะไรแบบนี้ นี่
เอ้ยเราออกแล้ว
โอเค อันนี้วางไว้นี่ก็แล้วกันนะ
วาเลนไทน์เธอเล่น Murder จริงกับเราไหม
นี่ไงบ้าน อืม
ตอนนี้ Murder จริงเราหายไปแล้วเราไปหาก่อน
อ๋อ นี่
ยิงปืน เออยิงปืนก็ยิงปืนเว้ย เข้ามาดิ
อันนี้
วาเลนเข้ามาเราเข้ามาฮะ
อันนี้เราเก็บไว้ไหนดีอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวอันนี้เราก็วางไว้ที่เดิมก็แล้วกัน คงไม่เป็นไรหรอก โอเค เราก็วางไว้นี่เหมือนเดิม มันเสร็จแล้วเหรอ จัดแค่นี้เองนะ เนี่ยดู โอเค หยุดคลิปก่อน นี่นะคะ เราก็ให้ไอตัวพวกนี้มันมาขนของนะคะ นี่ อันนี้ก็เปิดมาเลย
เธอได้หกแล้วจ้ะวาเลนเธอได้หกแล้ว
นี่ เราวางจานแบบ
ของเธอได้หกของดิฉันได้แค่สามจ้ะ
เราวางจานก็วางแบบนี้ก็แล้วกันนะ นี่
ไม่ไหวแล้วโว้ย
นี่ที่เก็บ
อะไรโว้ย
ที่เก็บ
ชิจุอ่ะ
ที่เก็บนะคะ ที่เก็บ
มันอยู่น้อง
มันอยู่ตรงนู้นแหละ
เก็บก็เก็บตรง
มีด มีดเลยเพื่อนมีด
โอ้ยเก็บไม่ได้
ปังชิงเออ
และไอตัวตุ๊กตุนตรงนี้อยู่ไหนมาเดี๋ยวป้าให้
นี่
ไม่เป็นไรก็ได้นะ
โอเค
อะไรอ่ะวาเลนเธอทำอะไรอ่ะ
นี่ที่เก็บซีเรียล ส่วนนมกับของเย็นๆแบบนี้
วาเลนไปเล่นหัวโตไหม
ถือว่าพอละ อืม เรียบร้อยกินไปแล้ว
ได้
อ้าว
เดี๋ยวขอหยุดคลิปก่อน
ไหนอะตุ๊กตุนมันหายไปไหน
ตอนนี้ต้องจัดบ้าน มาเริ่มทำละครกัน ฉันว่านะราชินีโคตรใจร้ายเลยอะ
ไปไปเที่ยว
นี่ไง
นั่นน่ะสิ
เปิดตั้งนานแล้วโทรศัพท์ม้ายังไม่ร้อนเลย
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เที่ยงแล้วเราต้องมาทำอาหาร
ของป้าหายไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเก็บนมก่อน
อ๋อของป้าของอาจารย์หายไปแล้ว
โอ๊ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวทำละครพรุ่งนี้นะคะ ตู้เย็นเปิดไม่ได้